ค่ะ มีเพื่อนๆหลายๆคนถามพี่นงเข้ามาว่าเฮ็ดคนแฝดแนวใดเนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่รู้แล้วก็ปัดผ่านไปสำหรับพี่ๆที่เพิ่นบ่ฮู้ที่เพิ่นถามเข้ามาเนาะพี่นงก็จะบอก เฮาเข้าเฮาถ่ายรูปมาไว้ในนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเฮาถ่ายรูป วิธีถ่ายรูปเฮาก็ต้องถ่ายรูป เวลาเฮาถ่ายรูปเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาคลิปเมื่อวานนี้เนาะค่ะอืมเดี๋ยวสิเอาคลิปเมื่อวานนี้ เวลาเฮาถ่ายรูปเฮาสิตั้งกล้องอยู่หม้องเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องอยู่หม้องเดียว อันนี้เป็นอ่าที่เต้นเมื่อวานนี่สองเอื้อยน้องเต้นอยู่ข้างเรือเนาะค่ะอืมอ่าพี่นงก็สิเลือกวิดีโออันที่หนึ่งที่เฮาถ่ายไว้ มาไว้เนาะค่ะ แล้วก็สิอ่าใส่อันนั้นก่อน ออกขึ้นมามันอาจสิช้าแหน่เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าอืมช้าแหน่แล้วก็โทรศัพท์เครื่องนี้มันก็มืดเนาะค่ะอืมมีหยังขึ้นมาเฮาก็บาดนี้เฮาบ่ต้องไปสนใจหยังเฮาเข้ามาเพิ่มอันนี้แล้วเฮากดมาตรงนี้จ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะภาพซ้อนเฮาเข้ามาใน CapCut เด้อค่ะ ถ้าเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาต้องเข้ามาใน CapCut เขาก็มีว่าเพิ่ม overlay เนาะเฮาก็เพิ่มเฮาสิเอารูปที่อั่นน้องเพิ่นสิมาเต้นนำกันเดะบัดเนี่ย มื้อนี้พี่นงเป็นหวัดเสียงเมิบๆแหน่เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ไปนวดเนาะก็สิเอารูปนี้มาอ่ามันอยู่ข้างกัน เวลาถ่ายรูปต้องถ่ายอยู่ใกล้ๆกัน เห็นบ่จ้ะมันมาอยู่นำกันแล้วเฮาก็ขยายให้มันให้มันเข้ากรอบพอดีเนาะค่ะเออเฮาเลื่อนหาก่อนเด้อค่ะอย่าฟ้าวเฮ็ดหยัง เลื่อนหาคำว่า mask เนาะ mask mask เนี่ย mask หรือ mark นี่ล่ะจ้ะเฮาก็เลื่อนหา เลื่อนหาปุ๊บมันอยู่สุดท้ายนี่ล่ะค่ะ ของพี่นงมันอยู่สุดท้าย แต่ว่าของผู้อื่นจักสิอยู่หม้องใดเนาะเออเฮาก็กดเข้าไป กดเข้าไปมันมันสิมีให้เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดอันนี้จ้ะเนี่ยเฮาเฮาบ่ต้องไปเอาอันอื่นเฮาเอาอันนี้เนาะภาพซ้อนเนี่ยเฮาเอาแบบลายขวางนี่เออลายขวางเนาะพอลายขวางขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องมันจะเป็นแบบนี้เฮาก็หมุน เออเฮาก็หมุนให้หมุนหมุนลองเบิ่งอืมต้องให้อยู่ระหว่างกลางสองเอื้อยน้องเพิ่นก็สิมาอยู่นำกันเออมาอยู่นำกัน อยู่ในนี่ตัดมาให้เลยเลยหัวเรือมาจักหน่อย เพราะว่ามันจะเป็น มันจะบ่ค่อยเนียนเนาะค่ะเนาะให้เลยเรือมานิดนึงประมาณนี้เนาะค่ะเออพอได้แบบนี้แล้ว พอได้แบบนี้แล้วแม่นบ่พี่น้องเราก็เริ่มลองเปิดเบิ่ง เฮาก็ลองเปิดเบิ่งว่าสองเอื้อยน้องนี่สิไป สิไปอยู่จั่งใด อืม พออั่นเอื้อยเพิ่นขึ้นไปแล้ว อืม เอิ้นเพิ่นขึ้นไปแล้วทำท่าแล้ว เฮาก็ เฮาก็ตัด เฮาก็มาเฮ็ดแบบนี้อีกเด้อค่ะพี่น้อง มันก็ยากอยู่ นี่เฮาก็มาเฮ็ดแบบนี้ ตัดข้างหน้าออก ตอนที่เพิ่นกำลังขึ้นมาเทิงเรือนี่ เฮาตัดออกกำลังขึ้นมา พอเฮาจิ้มแบบนี้แล้วแบ่งแยกเนาะ แบ่งแยกเสร็จเฮาก็ลบ ลบออก บัดนี้เฮาก็มาเอาผู้น้องเด้บัดนี้ ผู้น้องเพิ่นก็นั่งลงเบิ่งเอื้อยเนาะ เอื้อยก็เอิ้นขึ้นมาเต้นนำกัน เพิ่นจั่งลุกเด้ เออ เพิ่นก็นั่งอยู่ซะก่อน เฮาก็ลบออกข้างหน้ามันนี่ เฮาก็ลบออก สมมุติว่ามันบ่เสมอเฮาก็ มันบ่เสมอเฮาก็รูดมาจ้ะ มัน มันบ่เสมอกันเฮาก็รูดมา ถ้าเกิดว่ามันบ่เสมอกันเฮาก็รูดมาให้เสมอกัน เห็นบ่จ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ลองเบิ่งใหม่ นี่ล่ะค่ะ เอื้อยเพิ่นก็ขึ้นมาเต้น เสียงเพลงยังบ่มีเด้อค่ะตอนนี้ เสียงเพลงยังบ่มี เสียงเพลงเสียงหยังยังบ่มี เฮาบ่ทันได้ใส่ เดี๋ยวสิสอนวิธีเอามาใส่อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อืม เลยมาเฮาสิเอาส่ำใดเฮาก็ตัดถิ้มได้เลยค่ะ เฮาบ่เอาหม้องใดเฮาจั่งใดเฮาก็ตัดออก นี่ค่ะ แบ่งแยกลบออก อืม แบ่งแยกเฮาก็ลบออก คือว่าให้มันเสมอกันเนาะค่ะพี่น้อง อืม คลิปมันต้องเสมอกัน มันจั่งสิจบพร้อมกันแล้วพร้อมกัน แล้วก็อันท้ายๆนี่เป็นสัญลักษณ์ของ CapCut เพิ่นนี่เฮาก็ลบออกคือกัน เออ มันก็สิมาแบบนี้จ้ะ เป็นแล้วค่ะนี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่เสียงเพลงแบบใดพี่นงสิมาสอนคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว